ครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผมก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็ คุณพี่ทุกท่านด้วยครับผม อันนี้ดอกจะสวยมากนะครับผมเป็นดอกที่สวยนะ ดอกไม่โตมากแต่สวยมากนะครับผมก็เผื่อใครชอบนะครับผมต้นนี้ อันนี้จะเป็นแดงลงซับนะครับผมดอกแบบนี้เลยนะสวยๆแบบนี้เลยครับผมก็อันนี้เป็นไม้ต้นสูงนะครับผม ส่วนต้นนี้จะเป็นแหวนเพชรแหวนเพชรดอกชั้นเดียวจะสวยมากนะอันนี้ผมไม่ได้โกหกหรอกนะแหวนเพชรสวยจริงๆก็เผื่อท่านใดจะให้ข้าวกับข้าว เย็นนี้นะครับผมก็เอากันตรงๆเลยนะ ก็ไม้ยังไม่ได้ส่งอยู่นะครับผมก็มีคุณพี่อยู่สองท่านนะครับผมก็ <laughs> ขอให้ขอเวลาหน่อยนะครับผมช่วงนี้ก็ยัง ยังกลับบ้านข้ามอยู่ ก็ขอโทษทีครับผม ขอโทษด้วย ก็สามต้นนี้ห้าร้อยบาทนะครับผมรวมส่งทุกอย่างห่างทัดไหนอยากจะช่วยนะอยากคุณพี่อยากจะช่วยไปข้าวข้าวเย็นนี้ก็ขอบคุณนะ ผมมาเท่านี้ครับผมขอบคุณมากๆขอบคุณนะครับผมก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับ